อุ้ยอยู่อยู่บนหัวกู อย่าพึ่ง โอเคโอเค เออ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม Valorant นะครับผมแล้วผมจะเอามีดไปไล่แทงหลังคนอื่นไว้ <laughs> ในโหมด deathmatch นะเล่นอันเลกูตายพอดี <laughs> ไปดู reaction ของแต่ละคนดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกกันยังไงนะเว้ย <laughs> กูจนปัญญาแล้วไอ้เหี้ย กูไม่รู้จะทำอะไรแล้วเว้ย เกมมาแล้วว่ะเกมมาแล้ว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  เกมมาแล้วเฮ้ยไอ้นี่ไม่เห็นหนึ่ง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 แล้วนะหนึ่งแล้วนะมึงไม่หันมาจะหนึ่งแล้วนะ วัดโอ้ว้าวมึงโดนกูแน่เอ้ย มึงจะเลี้ยวไปไหนวะ เออ หนึ่งแล้ว อันนั้นน่าไปนะ อุ้ยแม่งเห็นแล้วไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ เอ้าล่วงไปแล้วพี่ ล่วงไปแล้วพี่ มานี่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 ว้าว กูไม่รู้อ่ะ อุ้ยโอ้มึงก็แม่นกันจริงๆแม่นกันจริงๆโอ้ ทั้งห้องแม่งจะมีแต่ออฟเหรอวะ มึงเล่นออฟกันไปก็ครึ่งห้องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อนี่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 อ๋ออ๋อเอ้าขึ้นเป็นซะงั้นเมื่อกี้ขึ้นไม่เป็นอยู่เลย ไม่รู้ไม่รู้ยัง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 ไม่รู้ ขวามือมีเดินไปก่อนเลย อึ๊บ เฮ้ยซ้ายมือมีเดินมา เดินมาเออโอ้ว้าว ไปหาหาอะไรต่อไปหาอะไรต่อไปหาอะไรต่อไปว้าย โอ้โอ้โอ้ยไอ้เว่งวิ่งเอามีดมาฟันกลับไอ้เหี้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโดนไปสองรอบสองรอบเลยสองรอบเลยนะมึง อ๋อ อ๋อโอ้ยอ๋อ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 นี่ไงหนึ่งนี่ไงมึงมึงอีกแล้วสามแล้ว โอ้ โอ้งงงง โอ้โอ้ย แม่งกลัวส้นตีน มันเอามีดฟันกูกลับ อุ้ย ไอ้ ไอ้นี่ เอ เค แม่งหลอกกู เอ้ย อึ๊บ ว้าว สายใกล้มี สายใกล้มี อึ๊บอึ๊บอุ้ยเอาไอ้เหี้ย โดนโด โดนขโมย ไอ้นี่นี่ นี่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 ไม่รู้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  ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกเออหนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว เอ้ยโอ้โหนั่งนั่งอุ้ยรู้แล้วอย่า โอ้เอ้ยนี่เนี่ยมึงอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีคนมีคนจะเล่นกับกู มีคนจะเล่นกับกูกันเหรอ นี่ หนึ่งหนึ่ง อุ้ยอยู่อยู่บนหัวกู อย่าเพิ่ง โอเคโอเค เออ คุยกันรู้เรื่องเฉยคุยกันรู้เรื่องด้วย เฮ้ย เออช่วยช่วยกูยิงหน่อยช่วยกูยิงหน่อย เฮ้ย จะแทงข้างหลังนี่เนี่ยมึง อุ้ยอุ้ย ซ้ายมือเออ จะเอ๋พี่น้องคอนเทนต์สิ้นคิด <laughs> สิ้นคิดที่สุด กูไม่รู้กูจะทำเหี้ยอะไรแล้วนี่เอาอันนี้ไปง่ายๆเลยไอ้เหี้ยเอามีดไล่แทงคนเนี่ย เอามีดไล่แทงคนเนี่ยอย่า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 อ้าวอ้าวอ้าวนี่จะประลองเหรอประลองเหรอประลองอุ้ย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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไอ้เจ้า เออไม่เอ้ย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 ตึงนะตึงนะกูตึงนะตึงนะตึงนะ <laughs> สองตัวเลยเว้ยสองตัวเลยเว้ย สองตัวเลยเว้ยโอ้ยกูฆ่าไปแปดตัวแล้วแค่มีด <laughs> อุ้ยซ้ายมือซ้ายมือมี ซ้ายมือมีว้ายจำผิดจำผิด <laughs> จำผิดจำผิด สายสายใกล้ไหมสายใกล้มี เอาตายไปแล้ว โอ้ย นี่แน่ นี่นี่ <laughs> นี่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  <laughs> ไปแล้ว <laughs> คุ้มแล้วกำไร กำไรแล้วนี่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 โอเมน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 ไม่รู้โอเมนไม่เห็น โอเมนไม่รู้โอเมนไม่เห็น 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 <laughs> เออ ยิงกูไม่ตายก็ตายเองวะ ยิงกูไม่ตายก็ตายเองซะเพื่อนนะ อุ้ยอุ้ยยังไม่เข้าเกมนั้นหนึ่ง ยังไม่มาอยู่หน้าคอมแล้วโอ้ยโอ๊ยไม่อยู่แล้วมันอยู่แล้วนี่มึงมึงนี่ไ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 ง โอ้ยฟินิโคดฟินิโคด ฟินิฟินิโคดฟินิโคด ข้างบนข้างบนข้างบนมีเรื่องราวข้างบนมีเรื่องราว ข้างบนมีเรื่องราวให้น่าจดจำ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้จำผิดแล้วจำผิดแล้วจำผิดแล้ว เออนั่นแหละเดินเดินไปนู่น วู้ นี่แค่ warm up นะแค่ warm up โอ้โหแค่ warm up กูมีดไปห้าตัว ว้า เอาเอาเอา เอาเอา เออ โอ้มีหกตัว โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ เจ็ดเลยเหรอ ไม่นะ นี่ไงไอ้เจ๋ยแม่งเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเอ้า เออนี่แน่มึงนี่แน่นี่แน่ อุ้ย อยู่ด้านนี้ ยังไม่จบยังไม่จบกับกูหรอก ประวัติศาสตร์มันสั้นเกินไปใช่ไหมประวัติศาสตร์มันสั้นเกินไป ประวัติศาสตร์มันสั้นเกินไปเว้ย ว้ายโอ้ยออฟ กูไปแล้ว ว้าย อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอามันมันมันไม่สนกู มันไม่สนกูแล้ว ไม่สนกับเฮียแล้วมันเดินกลับมาแล้ว ไม่นะโอ้โอ้ว้าวโอ้ อะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว นี่เนี่ยประวัติศาสตร์มันสั้น อุ้ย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 นี่ไงนี่ไงหนึ่งนี่ไงเออนี่ไงสองมึงไปไหนแล้ว แม่งโดดลงมา ทิ่มแม่งเลยนี่เนี่ยทิ่มแม่ง โอ้ เอออ้าวอ้าว กูอยู่ด้านนี้ อุ้ยยาหลังอะยา โอ้ ตรงนี้มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับนะ เอา โถเอ้ย มานี่เลยมามาตรงนี้มาตรงนู้นเออเออเออ อุ้ย แก้มือหน่อย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาไงกูมีระดับประเทศนะ อุ้ยเนียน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  เนียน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  โอ้ยไม่เนียนแล้ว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 อ่ะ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 นี่ไงทิมหัวไปทีนึงนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่ต่อคิวกันมาต่อคิวกันมาเลย อีกตัวหนึ่ง เออ เออโอ้ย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  มึงนอกกฎเกณฑ์ โอ้โหกูมีดเมื่อกี้กูมีดไปสี่ตัวเลย สี่ตัวห้าตัว สี่ตัวห้าตัว เราจะขึ้นตาม เอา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 กูเดินมาข้างหลังมันเฉยเลยเอาเอา นี่แน่กูมีระดับนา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 ชาตินะ นานาชาตินะ มึงมึง <laughs> รู้นะกูรู้นะ มึงอะมึงมานี่เลยอีกตัวหนึ่ง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขวา ขวา เดินเดินไปไหน โอ้แม่งเห็นแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้โห โอ้โห <laughs> กูรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ย <laughs> มึงใช้ปืนนั่นน่ะใครไม่เช็คมุมโดนนะไม่เช็คมุมโดนนะไปนู่น <laughs> มาแล้ว เออ <laughs> กว่ามึงจะชักปืนชักมีดก็ไม่ทันแล้วเพื่อน ไปนู่น เออหนึ่งเป็นหนึ่งเออสอง
Five kills remaining.
<laughs> ว้าว ว้าว ไปนู่นเลย เออ เออมาต่อกูเหรอมึงจะต่อกูเหรอ ว้าว <laughs> มึงมึงเอออะไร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 
Thirty seconds left.
เอออ่ะผูกมิตรกันผูกมิตรกันผูกมิตรกันเราจะเป็นเพื่อนกันโอเคนะ <laughs> โอ้ ตอนนี้กูใช้มีดฆ่าไปยี่สิบสามตัว โคตรเลย โอ้โห เอ้ยจบไปแล้วสำหรับคอนเทนต์โง่ๆ คอนเทนต์เอามีดไล่ฟันหลังคนอื่น เออแม่งปั่นเดียว เออลองต้องลองนะทุกคนต้องหาลองเล่นนะแม่งแม่งลุ้นดีนะแอบแอบลุ้นอยู่นะ สนุกดีสนุกดีโอเคต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรไป ไปรอเอาแล้วกัน กูจนปัญญาแล้ว โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ